สวัสดีครับ ผมชื่อจูเนียร์ครับ สมาชิกใหม่ ตอนนี้น้องอายุได้ สี่เดือนกว่าแล้วครับ ได้เข้ามาอยู่เป็นสมาชิกใหม่เป็นลูกไซล่าแล้วครับ ตอนนี้น้องกำลังกินข้าวนะครับ กินหัวกินอาหารเม็ด ดื้อครับ ชอบเล่นซน ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการฝึก น่าจะฝึกเองนะครับ ยังไงก็ฝากสมาชิกใหม่น้องจูเนียร์นะครับ ชื่อจริงๆคือโทนี่จูเนียร์ น้องจะดื้อ จะดื้อดื้อมากนะมาจากค่าย สวัสดีครับ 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 กินข้าวเสร็จแล้วจะให้ต้องลูบหลัง ต้องให้ลูบหลัง ลูบหลังให้นะตอนนี้น้อง น้องตะกุยตะกายอยากให้ลูบหลังให้ตลอด ผมจะให้ลูบหลัง จะได้เลอเหมือนเด็กครับ กินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มแล้วน้องจูเนียร์ โอ้อันนี้ดื้อครับดื้อยังไงฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีคำแนะนำอะไรดีๆในการฝึกน้องช่วยแนะนำด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ